ความรู้สึกของนกสินจัยได้รับเสด็จค่ะ หลังจากที่มีข่าวการเมืองมาเรื่อยๆ การชุมนุมทางการเมือง เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย กับการชุมนุมในครั้งนี้ทำให้เกิดการโต้เถียงในโลกออนไลน์แบบหนักมากค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับนักแสดงสาวอย่างนกสินจัย เปล่งพานิชก็ได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี Story เป็นภาพสีเหลือง มีมือที่ทำ mini heart เขียนข้อความว่าพร้อมกันแล้วใช่ไหม ล่าสุดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรายงานว่าประสบนิกรชาวไทยสวมเสื้อเหลืองเดินทางมาจับจองที่นั่ง บริเวณหน้าวัดศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วเพื่อปักหลักเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วลองมาชมภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ